บทที่ หนึ่งพันสามสิบแปด การปรากฏตัวของคริสตัล เขากลืนกินสายเลือดของราชาแห่งตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง และพลังของจินซาไม่เพียงพอ วิญญาณจิ้งจอกตอบ ถ้าเป็นอย่างนั้นเรามาทำลายพลังของพระเจ้ากันเถอะ ชายคนนั้นตอบพร้อมยกมือขึ้นไปยังตำแหน่งของราชาทารกมาร ฝ่ามือสีม่วงทองขนาดยักษ์นั้นใหญ่มากเสียจนทารกปีศาจซึ่งก่อนหน้านี้ได้ละทิ้งจักรพรรดิทั้งหมดโดยไม่มีวิธีจัดการกับมันถูกชายผู้นี้ขังไว้ แสงสีทองวิวัฒนาการความชั่วร้ายสีทองภายนอกผสานเข้ากับพื้นที่สีม่วงทองลงมายังทารกปีศาจอีกครั้งอย่างโจ่งแจ้ง และในกระบวนการลงครึ่งหนึ่งสู่สวรรค์ทั้งเก้าและสิบแผ่นดิน การทำลายล้างครั้งใหญ่และการทำลายล้างความหายนะอันศักดิ์สิทธิ์ที่เสี่ยวซานคุ้นเคยมาก บูม ทารกปีศาจไม่สามารถรักษารูปลักษณ์ของมนุษย์เดิมได้อีกต่อไป และกลับมายังร่างของมันอีกครั้งด้วยหัวสีม่วงดำขนาดใหญ่ พลังทำลายล้างเพิ่มขึ้นหลายชั้น และชายสีม่วงทองขมวดคิ้วเล็กน้อย พลังแห่งการทำลายล้างไม่เพียงพอ วิญญาณจิ้งจอกสั่นสะท้านหากขุมนรกจื่อหายไม่มีความสามารถในการจัดการกับราชาทารกมาร ราชาทารกปีศาจในปัจจุบันถึงระดับใด ไอไอไอ หลังจากไอรุนแรงใบหน้าของทารกปีศาจแสดงรอยยิ้มที่น่าขยะแขยงอีกครั้ง เก้าวันกับสิบแผ่นดินได้ทำลายล้างมหันตภัยแห่งการทำลายล้าง นี่เป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดที่เครื่องบินสามารถตกลงมาได้ เพื่อให้สามารถฆ่าเขาไม่มีทางที่จะฆ่าเขาในดาวฟ้าหลัน นี่ยังหมายความว่าเขากำลังจะกลายเป็นพระเจ้า และเขาเป็นพระเจ้าที่ได้รับบัพติศมาจากพระเจ้าแห่งการทำลายล้าง ในสถานะนี้ตราบใดที่เขากลายเป็นเทพเจ้าเขาจะเหนือกว่าเทพเจ้าธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอนเมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นยอดของฟรานโดยตรง ถ้ายังไม่พอให้เพิ่มอีก จู่ๆร่างคริสตัลก็แยกออกจากร่างของเสี่ยวซานและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลต่างก็เบิกตากว้างด้วยความไม่เชื่อ อะไรนะ ยังไม่เห็นป้าคริสตัลหรือเธออยากให้ฉันตายจริงๆเหรอ จริงๆกลอกตาตอนนี้เธออยู่แค่ครึ่งก้าวในการบ่มเพาะจักรพรรดิ จะเพิ่มได้อย่างไร ชายร่างใหญ่ถามจริงๆด้วยพลังของข้าคัดลอกและวางซ้อน จริงๆยิ้มเมื่อนางปรากฏตัวขึ้นแสดงว่าต้องมีวิธีแก้ปัญหานี้ เสี่ยวซานก็นึกขึ้นได้ ไม่สิ่งมีชีวิตตามแบบแผนของคุณไม่สามารถต้านทานพลังงานขององค์การทำลายล้างของเทพยดา นับประสาการคัดลอก ชายซิจินปฏิเสธข้อเสนอของจริงๆ ฉันบอกตอนหายนะว่าอยากลอกเลียนการทำลายล้างของเทพเจ้าทั้งหมด มันอยู่ไม่ไกลจากการกำจัดสัตว์ร้ายนี้เสี่ยวซานและฉันสามารถให้สิ่งนี้กับคุณได้ จินี้จงรู้สึกว่าสมองของตระกูลซิจินดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนัก คุณจัดหาให้ได้ไหม ชายคนนั้นขมวดคิ้วและหันความสนใจไปที่ทาง ย้อนกลับไปตอนที่ฉันก้าวข้ามหายนะฉันได้ดูดซับส่วนหนึ่งของภัยพิบัติจากฟ้าร้องมันไม่มีประโยชน์แต่มันสามารถระดมได้เสี่ยวซานยกมือซ้ายและขวาของเขาสัมผัสของสายฟ้าและสัมผัสของการทำลายล้าง ชายซิจินพยักหน้าในกรณีนี้เริ่มเลือดคริสตัลปกคลุมทั้งร่างกายของเขาเสี่ยวซานจับมือเสี่ยวอู่อีกครั้งเสี่ยวอู่กำลังทุกข์ทรมานจากภัยพิบัติสายฟ้าเขาประสบภัยพิบัติจากการทำลายล้างของเทพเจ้า แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าทำไมกลุ่มซิจินอาจทำให้เกิดภัยพิบัติจากฟ้าร้องของดาดได้แต่เนื่องจากจำเป็นต้องใช้พลังงานภัยพิบัติจากฟ้าร้องอีกเพียงเล็กน้อยเพื่อทำลายทารกปีศาจพวกเขาจึงต้องใช้กำลังเต็มที่ สายฟ้าเริ่มทำซ้ำภายใต้ความสดใสของคริสตัลและพวกเขาก็ซ้อนทับกันและในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงระดับที่คล้ายกับความทุกข์ยากสายฟ้าปกติ และการทำลายล้างของเสี่ยวซานและร่างของเสี่ยวอู่อยู่ในดาบอาชูราและตรีศูลนอกจากนี้ยังเป็นมีความเสถียรสูงภายใต้การคุ้มครอง หลังจากเห็นสถานการณ์นี้ชายซิจินก็โบกมือให้ทารกปีศาจอีกครั้งการทำลายล้างครั้งใหญ่ของสวรรค์กลับมาอีกครั้งคราวนี้ด้วยพลังแห่งความทุกข์ยากของฟ้าร้องจากเสี่ยวซานเสี่ยวอู่ บูมฟ้าร้องสามฝ่ายควบแน่นภายใต้แรงกดดันมหาศาลดังกล่าวทารกปีศาจถูกทำลายอย่างสมบูรณ์โดยไม่สามารถพูดได้พลังงานสีม่วงและสีดำหนีออกมาและตกไปอยู่ในมือของชายซิจินซึ่งเขาเสียชีวิตใบไม้สีทองตกไปอยู่ในมือของเสี่ยวซาน ชายสีม่วงทองยังคงขมวดคิ้วจิ้งจอกสวรรค์คุณเคยอนุมานต้นกำเนิดของเขาหรือไม่ทำนายไว้หลายครั้งสุดท้ายก็ล้มวิญญาณจิ้งจอกยิ้มราวกับว่าเขามีลางสังหรณ์อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วชายสีม่วงทองปล่อยลมหายใจสีม่วงดำในมือของเขาแอร์และลมหายใจก็หายไปในห้วงเหวแห่งท้องทะเลสีม่วง ในอนาคตเราจะได้พบกันอีกชายซิจินพูดกับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามแล้วหนีเข้าไปในทะเลสีม่วงอีกครั้ง ในเวลาต่อมาจักรพรรดิหลายองค์ก็เสด็จกลับมายังเทือกเขาเคอรี่เช่นกัน เปลวเพลิงที่ไม่มีที่สิ้นสุดและรัศมีที่กัดกร่อนได้แผ่ซ่านไปทั่วเทือกเขาเคอรี่โดยขาดรูปลักษณ์ที่สดใสก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง แน่นอนว่าเรายังต้องพึ่งพาพลังของเชื้อสายของซิจินเพื่อที่จะสามารถทำลายล้างได้แต่น่าเสียดายในอนาคตวิญญาณดูเหมือนจะเสียใจเล็กน้อย จักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ดอสือขาวมองมาที่ฉันฉันมองไปที่คุณมีความรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า การเกณฑ์จักรพรรดิปีศาจอมตะ หลังจากที่คุณกลับไปที่ราชสำนักและจดจ่อกับการฝึกฝนของคุณแล้วยังมีที่ให้คุณมีส่วนร่วมได้ในอนาคตวิญญาณจิ้งจอกสวรรค์กล่าวกับจักรพรรดิหลายคนแล้วกลับเข้าสู่ทะเลแห่งการอ่านอีกครั้งสีขาวและดวงตาสีขาวบริสุทธิ์ก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งสติปกติ เสียยอวอถังคุณเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เห็นได้ชัดว่าตู่ไปถูกควบคุมโดยวิญญาณจิ้งจอกเพื่อมาที่นี่ ถังซานขมวดคิ้วและส่ายหัวพยายามให้ตู่ไปไม่ให้พูดจากนั้นเขาก็เห็นว่าด้านข้างของเขาถูกล้อมรอบด้วยจักรพรรดิจริงๆคุณเป็นมนุษย์หรือเป็นมนุษย์ที่มีสายเลือดของจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจอมตะที่ยิ่งใหญ่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยในความประทับใจของเขาสายเลือดของจิ้งจอกสวรรค์ถือว่าสายเลือดของเขาเป็นสมบัติเสมอว่ามันจะไหลเข้าสู่เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อย่างไร โปรดเก็บเป็นความลับฝ่าบาทอมตะถังซานหยุดอยู่หน้าตู้ไปและพูดกับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อมตะ เขาเป็นอาวุธลับของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของคุณและสิ่งที่คุณทำเมื่อคุณเข้าสู่เสาจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ เสียงของจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายเริ่มเย็นลงเล็กน้อยด้วยสถานะของผู้ปกครองทวีปนางฟ้าเขาทำได้อย่างไรไม่โกรธเมื่อโชคถูกฉีดเข้าไปในมือของมนุษย์ ฝ่าบาทท่านไม่ควรมีอายุขัยมากนักใช่หรือไม่ถังซานถามจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่ในทันใด เกี่ยวอะไรกับเจ้าคราวนี้จักรพรรดิอสูรอมตะก็หันความสนใจไปที่เสี่ยวอู่ดาบอาชูราที่เธอและถังซานจับร่วมกันมีรากฐานของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสายเลือดถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ฉันอยากจะให้สัญญากับคุณว่าจะพาคุณออกไปภายในสิบปีและไปยังดาวที่สูงกว่าอีกลำหนึ่งแต่สมมุติฐานก็คือคุณไม่สามารถเปิดเผยความลับของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราได้และคุณไม่สามารถปล่อยให้เชื้อสายฟีนิกซ์โจมตีได้เผ่าพันธุ์มนุษย์เสี่ยวซานกล่าว ดวงตาของจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่รีลงทันทีเจ้ากำลังข่มขู่ข้าหรือ ข้าให้โอกาสเจ้าเลือกเทพทั้งเจ็ดบนศีรษะของเสี่ยวซานค่อยๆควบแน่นหลังจากกลับมายังมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดสิ่งแรกที่เขาทำคือการดูดซับพลังของเหล่าทวยเทพ ส่วนการฟื้นฟูศรัทธาเตรียมนำไปใช้ในการติดตามผลระหว่างการต่อสู้กับทารกปีศาจทารกปีศาจยอถูกรัดคอโดยเผ่าซิจินและวิญญาณจิ้งจอกสวรรค์และพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาคือส่วนนี้เปล่าประโยชน์โดยธรรมชาติ ตำแหน่งพระเจ้าในระดับของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่อมตะเขามีการรับรู้ถึงอาณาจักรที่แข็งแกร่งกว่าแล้วและเมื่อเขาเห็นวงแหวนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหลังหัวของเสี่ยวซานเขาก็เข้าใจในทันที อย่างไรเสี่ยวซานพูดต่อตกลงแต่คุณต้องพาอู่ทงไปด้วยจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่เห็นด้วยและเสี่ยวซานก็ตกตะลึงเล็กน้อยกับทัศนคติตรงไปตรงมาเช่นนี้ ตอนนั้นเองที่เสี่ยวซานจำได้ถึงความจริงที่ว่าต้นกำเนิดชีวิตของจักรพรรดิอู่ถงกำลังจางหายไปดูเหมือนว่าสิ่งที่ดึงดูดจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่นั้นไม่ใช่โอกาสที่จะไปที่ดาวดวงอื่นแต่มีโอกาสได้อยู่กับคนรักของเขาอีกต่อไปอะไรนะ มันเป็นคำพูดถังซานสัญญากับจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายซึ่งนำหลินซีโม่ออกจากเทือกเขาเคอรี่ที่เสียหายอย่างรุนแรง จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก้าวขึ้นและตบไหล่เสี่ยวซานหากพวกเขาต้องการออกจากดาวดวงนี้จริงๆในอนาคตพวกเขาสามารถนำจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์อู่ถงมาด้วยได้ สำหรับเสือขาวผู้ยิ่งใหญ่จักรพรรดิอสูรก็ถือว่ามีเพื่อนอีกหลายคนที่สามารถทะเลาะกันได้จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวยังคงมีความสุขมาก พี่ซานเกิดอะไรขึ้นกับลูกอสูรเซียวอู่ขมวดคิ้วและถามถังซานในขณะที่ทารกอสูรเสียชีวิตเธอก็นึกถึงคำทำนายทั้งสามที่เธอสร้างขึ้นเมื่อเธอเชี่ยวชาญความลับแห่งสวรรค์ ข้อที่สามหนทางคือความหมายแห่งการทำลายล้างอย่างไม่สิ้นสุดในความมืดด้วยการชักนำของเลือดเสี่ยวอู่ดูเหมือนจะคิดว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับทารกปีศาจ ดูเหมือนว่าปีศาจที่อยู่ในดาวฟ้าหลั่นจากดาวดวงอื่นลูกอสูรกลายเป็นพระเจ้าและปีศาจก็อย่างรากฉันเกรงว่าคนซิจินจะไม่รู้เรื่องนี้มากนักเสี่ยวซานกล่าวอย่างใจเย็นเสี่ยวอู่เดิมทีฉันหวังไว้คือการได้มิตรภาพกับกอบอลินมากขึ้นแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าแผนของเราควรจะเปลี่ยนไป เรื่องของลูกอสูรก็เป็นโอกาสสำหรับอนาคตของเผ่าพันธุ์มนุษย์เช่นกันเสี่ยวซานกล่าว โดยพาเซียวอู่และตู่ไปไปก่อนพวกเขามุ่งหน้ากลับไปที่สถานที่ชุมนุมมนุษย์เผ่าพันธุ์ยักษ์ทะเลนั้นเร็วมากและนำต้นไม้ทะเลและท้องฟ้ามาโดยตรงเพื่อนำทวีปที่ถังซานส่งไปยังมหาสมุทรสีฟ้าอันไม่มีที่สิ้นสุด การรวมตัวของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในตอนเหนือสุดของแผ่นดินเสือโคร่งและเสือโคร่งที่เดิมเพาะปลูกในหุบเขาทองคำก็อยู่ในสภาวะสับสนเช่นกัน เมื่อกลับเข้ามาในหุบเขาทองคำอีกครั้งนอกเหนือจากเสือโคร่งและเสือแล้วยังมีต้นไม้ทองคำซึ่งฟื้นคืนสติและบรรลุระดับเทพ ท่านผู้มีพระคุณเกิดอะไรขึ้นเมื่อครู่นี้หัวหน้าเผ่าสิงโตพยัคฆ์ถามถังซานภูเขาเคอรี่อยู่ต่อไปไม่ได้แล้วท่านผู้เฒ่าฉันจะแจ้งเจ้าแมวใหญ่และบอกเขาว่าตั้งแต่นี้ไปถิ่นที่อยู่ของเสือโคร่งและเผ่าพันธุ์มนุษย์จะอาศัยอยู่บนเกาะนี้ เสี่ยวซานกล่าวกับผู้อาวุโสคนแรกเทือกเขาเคอรี่เรื่องนี้จะต้องดึงดูดความสนใจของศาลบรรพบุรุษและการย้ายหุบเขาสีทองทั้งหมดไปยังเกาะเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นสิ่งที่เขาต้องทำไม่ช้าก็เร็ว บทที่ หนึ่งพันสี่สิบ การให้อภัยของเหมียวเซินเมื่อมองไปที่ราชาวิญญาณต้นไม้สีทองที่ปรากฏตัวอย่างแผ่วเบาพร้อมกับได้สีน้ำเงินทองบางส่วนอันเนื่องมาจากอิทธิพลของสายเลือดของจินเหมียวหลินถังซานอธิบายให้เขาฟังถึงรายละเอียดในตอนนี้ ต้นไม้ทองคำเศร้าในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ของเขากับจินเหมียวหลินได้มาถึงระดับขอองค์การเป็นทั้งครูและเพื่อนแล้วสายเลือดของจินเหมียวหลินส่งเสริมการวิวัฒนาการของเขา และเขาช่วยจินเหมียวหลินฟื้นฟูร่างกายของเขาถ้าไม่สำหรับลูกปีศาจกระทันหันบางทีตอนนี้จินเหมียวหลินอาจฟื้นความทรงจำของเขาได้ด้วยความช่วยเหลือของเขา เมื่อกลับมาที่เมืองเคอรี่อีกครั้งเสี่ยวซานได้นำเสี่ยวอู่ไปหาเหมียวเซินซึ่งมาพร้อมกับเหยาเหลียนด้วยใบหน้าที่หมองคล้ำเหมียวเซินเสี่ยวซานเรียกเหมียวเซินซึ่งไม่ตอบสนองเลยเมื่อได้ยินเสียงของเขา จนกระทั่งเสี่ยวซานนำใบไม้สีทองที่ลอยออกมาจากกร่างของทารกปีศาจมาที่ด้านหน้าของจินเหมียวหลินและปฏิกิริยาของหลังก็ดีขึ้นเล็กน้อย ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเหลือเพียงใบไม้เดียวเท่านั้นยังคงมีความเป็นไปได้ในการฟื้นฟู เหมียวเซินคุณและเขาเป็นสายเลือดของกษัตริย์ คุณควรเข้าใจ ถังซานกล่าว ขอบคุณ หลังจากที่เหมียวเซินเห็นใบไม้สีทองของป่าจิน ร่างกายของเขาก็ดูโกรธขึ้นมาทันที เสี่ยวซานก้าวไปข้างหน้าและตบหัวของเหมียวเซิน ฉันรู้ว่าคุณมีคำถามมากมายและต้องการรู้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเมื่อถึงเวลาฉันจะบอกคุณทุกอย่าง ตอนนี้ฉันบอกคุณได้อย่างเดียวว่าฉัน ใช่แล้วเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองไม่มีเจตนาร้ายต่อคุณหรือตระกูลของคุณ ข้ารู้ดีว่าหากมีความอาฆาตพยาบาท ด้วยกำลังของท่านท่านควรจะเอาพวกเราทุกคนมาเป็นของท่านเอง หากท่านปรับแต่งมันเป็นสมบัติของสวรรค์และโลก บรรพบุรุษจะไม่รับรู้สิ่งนั้น เหมียวเซินมองไปที่มือของเขาเสี่ยวซานยิ้ม อันที่จริงฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณมีปัญหาบางอย่าง แต่ฉันไม่ได้เปิดเผยคุณแม้จะผ่านไปหลายปีขนาดนี้ฉันจะจำลักษณะและรูปลักษณ์ของพี่ชายฉันไม่ได้ได้อย่างไร คุณบอกว่าคุณความจำเสื่อมฉันเชื่ออย่างนั้น แต่คุณและฉันพี่ชายของฉันมีบุคลิกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แต่ฉันไม่พบเขาดังนั้นฉันจึงรับคุณเป็นพี่ชายของฉัน พี่ชายฉันเพิ่งเสียพี่ชายไปฉันเหนื่อยมากคุณช่วยส่งฉันกลับไปที่ตระกูลได้ไหม แค่ใช้วิธีที่ศาลบรรพบุรุษกลับมาที่เมืองไม้ฉันอยากจะเอาใบของพี่ชายไปไว้ข้างบรรพบุรุษต้นไม้เพื่อช่วยให้เขาฟื้นตัวแล้วพักผ่อนให้เต็มที่ เหมียวเซินก็เอนศีรษะไปที่อ้อมแขนของเสี่ยวซานและร้องไห้ ในตาของความทุกข์ใจปรากฏขึ้นในดวงตาของเสี่ยวซานและจากนั้นก็มีตราสัญลักษณ์เก้าสีปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเขา หลังจากบอกเสี่ยวอู่ถึงความคิดที่จะกลับไปด้วยตัวเอง เขาก็นำเหมียวเซินกลับไปที่ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง หลังจากที่นำเหมียวเซินติดใบไม้สีทองของจินเหมียวหลินไว้บนร่างของบรรพบุรุษของต้นไม้แล้ว ใบไม้สีทองก็ดูเหมือนจะสื่อถึงความรู้สึกและสื่อถึงความรู้สึกอบอุ่นต่อเหมียวเซินได้ จวบจนตอนนี้เหมียวเซินก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อีกต่อไป อารมณ์ร้องไห้ เสี่ยวซานกอดศีรษะของเธอไว้ในอ้อมแขนของเขาอย่างเงียบๆเหมียวเซินร้องไห้นานกว่าครึ่งชั่วโมงจนกระทั่งหลังจากที่เธอหมดสติไปเสี่ยวซานใช้เถาวัลย์จักรพรรดิเงินสีน้ำเงินเพื่อสร้างใยแมงมุมและปล่อยเหมียวเซินที่ตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดสู่จินเหมียวหลิน กลับมาที่เมืองเคอรี่เซียวอู่ในฐานะเจ้าเมืองได้ทำรายงานและสรุปเหตุการณ์ต่อเนื่องในเทือกเขาเคอรี่ซิตี้เสร็จแล้วและส่งกลับไปยังลานบรรพบุรุษโดยผู้ส่งสารภัยพิบัติสีทองที่ทำลายแผ่นดินและการต่อสู้หายไป ข่าวลือที่มีข่าวลือมากที่สุดจากพวกกอบลินในตอนนี้คือโชคดีที่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลและจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่มาร่วมงานอภิเษกของเสี่ยวอู่และถังซานกลายเป็นข่าวดัง ศาลบรรพบุรุษยังได้เริ่มบีบรัดลูกอสูรด้วยการกลับมาของจักรพรรดิทั้งสามเหตุผลง่ายมากราชาแห่งทารกอสูรอยู่ที่จุดสูงสุดของลำดับที่เก้าและสามารถต่อสู้กับจักรพรรดิได้มากมาย แม้ว่าสิ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับสายเลือดที่ครั้งหนึ่งเคยกินจักรพรรดิอสูรกวางสีเจ็ดสีแต่ใครจะรับประกันได้ว่าฟาหลานสตาในอนาคตจะไม่มีราชาทารกอสูรอีก ไม่เพียงแต่ทารกปีศาจเท่านั้นแต่เผ่าพันธุ์ชั่วร้ายทั้งหมดที่มีคุณลักษณะกระหายเลือดได้ทั้งหมดถูกรัดคอโดยศาลบรรพบุรุษในขณะนี้ในสภาศาลบรรพบุรุษ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เพียงรู้สึกว่าดวงตาของเขาของจิ้งจอกสวรรค์นั้นร้อนเล็กน้อยและสิ่งเลวร้ายต่างๆก็เกิดขึ้นสัมผัสได้ถึงความสั่นสะเทือนในจิตสำนึก ถังซานมีประสบการณ์การต่อสู้ครั้งนี้และได้เพิ่มความคิดมากมายให้กับตัวเองอย่าลืมว่าเขายังมีดวงตาของจิ้งจอกสวรรค์และยังมีรอยประทับของเวลาและพื้นที่และหนังสือพยากรณ์การรับรู้ของเขาอนาคตยังดีกว่าจิ้งจอกสวรรค์สิบหางแข็งแกร่งกว่ามาก หลังจากส่งชาวต้นไม้น้ำเงินทองทั้งหมดกลับไปที่เมืองไม้อย่างปลอดภัยเสี่ยวซานก็กลับไปที่เมืองเคอรี่อีกครั้งบนพื้นที่อันเงียบสงบ และในเวลานี้วู่ปิงจี้บอกเสี่ยวซานว่าเขาไม่สามารถระงับการฝึกฝนของเขาจนถึงจุดสูงสุดของอันดับที่เก้าได้อีกต่อไป